Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. ข้าพเจ้านายปรวัตร ลิ้มรัตนอาภรณ์ ขอน้อมกราบนมัสการองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระอริยสงฆ์ทุกๆ พระองค์ วันนี้ข้าพเจ้าจะทำพิธีอัญเชิญเบิกเนตร รูปปั้นเทพเจ้ากวนอู เทพเจ้าแห่งโชคลาภ และของเสริมฮวงจุ้ยทั้งหลาย ที่ให้สาธุชนนำไปเพื่อขึ้นบ้านใหม่ในช่วงปีใหม่และตรุษจีนที่จะมาถึงนี้ ขอเดชานุภาพ พุทธานุภาพแห่งองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระอริยสงฆ์ทุกพระองค์ โปรดอำนวยอวยพร ให้สิ่งของเสริมฮวงจุ้ยมงคลทั้งหลาย จงมีพุทธานุภาพ ปัดเป่าเภทภัย เสริมดวงชะตา นำพาซึ่งโชคลาภวาสนามาให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ด้วยเดชะอำนาจบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ด้วยเทอญ บัดนี้ได้เวลามหามงคลฤกษ์ ข้าพเจ้าขออนุญาตองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลเชิญท่านเทพเจ้ากวนอูเสด็จมาเป็นประธานในพิธี ทำการเบิกเนตรรูปปั้นเทพเจ้ากวนอู และสิ่งของเสริมฮวงจุ้ยทั้งหลาย ที่สาธุชนจะนำไปประดับบ้านเรือน เพื่อปัดเป่าและเสริมดวงชะตาในปี 2565 ได้เวลาเป็นทางการแล้วข้าพเจ้าขอทำพิธี
ใครที่รู้ ว่าจะ ใช้ แล้วเสริม
ทูลเชิญเทพเจ้าท่านกวนอูอย่างเป็นทางการ
ต่างๆ สามารถ
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ
@mu88 เท่านั้นนะคะซึ่งถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ @mu88 นะคะ
นี่ก็เป็นพิธีเบิกเนตรสินค้าฮวงจุ้ยนะครับโดยคุณริวจิตสัมผัสครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะเมื่อกี้มันค้างนิดนึงแต่ตอนนี้กลับมาแล้วเนาะ ปกติหรือยังคะ ปกติหรือยังคะ
大悲大愿大圣大慈太平开天普度皇灵中天至圣
ปกติหรือยัง
仁义古佛玉皇大天尊玄灵高上帝邪天古佛伏魔大帝忠孝祖师盖天古佛
ทุกคนคะปกติหรือยัง ทุกคนคะ ถ้าปกติพิมพ์ว่าปกติได้เลยนะคะ
南无关圣帝君。南无关圣帝君，南无关圣帝君。ข้าพเจ้านายปารวัตร ลิ้มรัตนอาภรณ์ผู้สนองพระราชโองการท่านเทพเจ้ากวนอู ให้ทำหน้าที่ตักเตือนมนุษย์โลกประกอบคุณงามความดีและเกรงกลัวในบาปบุญคุณโทษ วันนี้ข้าพเจ้าจะทำพิธีอัญเชิญเบิกเนตรตามคติจีนโบราณ ในการเบิกเนตรรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูและสิ่งของเสริมฮวงจุ้ยซึ่งปีหน้าตรงกับปีนักษัตริย์ปีเสือเป็นปีชงที่สาธุชนทั้งหลายอยากได้สิ่งของเสริมมงคลไปประดับในบ้านเรือน ข้าพเจ้าขอทูลเชิญทิพยานท่านเทพเจ้ากวนอูเสด็จมาเป็นประธานในพิธีทำการเจิม เบิกเนตรพุทธาภิเษกสิ่งของมงคลทั้งหลายนี้เพื่อปกป้องคุ้มครองภัยเสริมโชคลาภวาสนาให้แก่สาธุชนทั้งหลายด้วยเดชะอำนาจพระบารมีของพระองค์ท่าน อีกทั้งขอทูลเชิญท่านท้าวสี่จตุรเทพเสด็จพิทักษ์ปกปักรักษา
ขอบคุณดาวสนับสนุนนะครับ 50ดวงนะครับจากคุณมาลีรัตน์ครับผมขอบคุณครับ
คุ้มครองในสถานที่นี้ ให้พิธีอัญเชิญเบิกเนตรเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และหลังจากนี้เมื่อสาธุชนได้นำกลับไปสักการะบูชาแล้วประสบแต่ความสุขความเจริญและความรุ่งเรืองด้วยเดชะอำนาจบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
ปีหน้า
ข้าพเจ้าขอเริ่มพิธีอัญเชิญเบิกเนตรอย่างเป็นทางการไคกวางจีหลี่
ใครที่รู้ว่าจะเกิดปีชงสามารถสอบถามแอดมินได้เลย นะคะมีสินค้าแนะนำมีสินค้าในการ
สวัสดีคนดู
และ
100 200 คนนะครับสวัสดีคนดู 200คนนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ
บูชารูปทางไหนเหรอคะ add ไปเลยค่ะ
อันนี้เป็นพิธีที่
MU88 นะคะ
คุณริวนะครับทำการเบิกเนตรสินค้าฮวงจุ้ยนะครับ
add ไปเลยค่ะ MU88 สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะคะตอนนี้ทักเลยค่ะ
สินค้าปีชงปีหน้านะครับ
ทักเลยค่ะ
นี่ครับ
@MU88
อันนี้คือของฮวงจุ้ยทั้งหมดนะครับที่คุณริวเบิกเนตรครับผม
ได้เลยไม่จำกัดนะปีชง100%นะคะ เกิดปีแรกแน่ๆเลยนะคะ
นี่
พรค่ะ
มีเสือหาบ
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
ทองหาบเงินนะครับ
นะคะ
ปีหน้าเป็นปีเสือ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ตัว
ใครเข้ามาใหม่
เสือนี้นะครับเหมาะสำหรับปีขาลมากๆเลยครับ
สวัสดีนะ สวัสดีค่ะ
นะครับ
คือตอนนี้เป็นคนบอก
บัดนี้ ข้าพเจ้าขอทำการเบิกเนตรรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และของเสริมฮวงจุ้ยทั้งหลายอย่างเป็นทางการ
ให้คุณดู สำหรับคนเกิดปีขาน ก็จะต้องโฟกัสเสือตัวนี้
ขอทูลเชิญทิพยานท่านเทพเจ้ากวนอูเสด็จลงมาจากแดนสวงเพื่อประกอบพิธีอัญเชิญเบิกเนตร
ตอนนี้นะคะ สำหรับปีขาน นะคะ ปีขานนะคะจะแนะนำเป็นเสือตัวนี้นะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ @mu88 นะคะ
นะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมได้ชมดูตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนการ เชิญ อัญเชิญนะครับยานท่านกวนอูนะครับ
ขออัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดประทับณลูกหลานจำลอง
ยานท่านกวนอูนะครับ มาเจิมนะครับ สินค้าฮวงจุ้ยนะครับเสริมพลังสินค้าฮวงจุ้ยนะครับทุกชิ้นเลยนะครับโดยคุณริวจิตสัมผัสครับผม
สำหรับนะคะ
ขออัญเชิญพระเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์และ
ต้อง เจอ
นะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับจะผ่านการ
โฟกัสที่ตัวสินค้าก่อน
เจิม โดยคุณริวจิตสัมผัสเลยครับ
ปีเสือตัวนี้เลยนะคะใครที่สนใจนะคะ add ไลน์ไปค่ะ add ไลน์ไปค่ะ อันนี้ปีขานนะคะใครที่สนใจ นะคะสามารถ add ไลน์ไปได้เลยค่ะ ส่วนปีฉลูนะ
สินค้าทุกชิ้นนะครับจะผ่านพิธีโดยคุณริวนะครับ
ปีอะไร นะปีชงนะคะ
กระจกแปดเหลี่ยมก็เช่นกันครับถ้าของมาถึงแล้วคุณริวก็จะทำพิธีทันทีเลยครับก่อนส่ง ถึงมือให้ลูกค้าทุกคนครับผม
สินค้าตอนนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่าสินค้าของเราทุกชิ้นนะคะทำพิธีเบิกเนตรโดยคุณริวนะคะโดยพิธีเบิกเนตรนะคะ คนเดี๋ยวเข้ามาบอกเลยว่า สินค้าของเรานะคะต้องทำพิธีเบิกเนตรนะคะ ใครที่อยากได้ โอเคค่ะตามเลยค่ะ ถ้าสำหรับคุณจะไปต่อตามได้เลยค่ะ
กระจกแปดเหลี่ยมนะครับเป็นสินค้าที่มีคนถามหาเยอะมากๆเลยนะครับจะต้องสั่งจองนะครับสามารถทักแอดไลน์ไปได้นะครับ @mu88 ครับหรือว่า ทักเพจที่ริวมาเลยก็ได้นะครับ เพื่อสั่งจองกระจกแปดเหลี่ยมไว้เพราะเป็นสินค้าที่
สำหรับ สำหรับใครที่สนใจ
คนสั่งจองเยอะมากๆครับผม
สำหรับคำถามแล้วยังไม่มีปัญหาของเรือณที่นี้คุณสนใจนะครับให้ทักเข้ามาเลยสำหรับ
อันนี้เป็นของแถมปีชงครบ3 2 ปีครบ2 5 7 2แดงไลน์เข้ามาเลยครับ message เข้ามาได้เลย
ได้ครับ
อืม
โอเค
นะครับ
คุณอูทำพิธีเบิกเนตร เป็นยาท่านกวนอูยาเป็นยาท่านกวนอูทุกคนได้เลยมากมายจากพระอินทร์
สวัสดีคนดู 287 คนนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ
เป็นยาท่านกวนอู มีหลายคนมาก
นี่เป็นพิธีเบิกเนตรนะครับอัญเชิญยานท่าน
นะครับ
เบิกเนตรเสริมสิริมงคลของเสริมสิริมงคล
กวนอูนะครับ อัญเชิญยานท่านกวนอูมาเจิมสินค้า
และเป็นที่
นะครับเสริมพลังให้กับสินค้าฮวงจุ้ยนะครับทำพิธีโดยคุณริวจิตสัมผัสครับผม
น้ำ ราคา 399 บาทอยากให้ตัว
กระจกแปดเหลี่ยม
ใครที่สนใจทัก
สั่งอยู่ยังไม่มา
มาไหม
จอง
คุณ
กระจกแปดเหลี่ยมนะครับจองไว้นะครับจะได้ประมาณ1อาทิตย์ครับ
259บาท
คุณ
กระจกแปดเหลี่ยมบูชาเท่าไหร่
259
กระจกแปดเหลี่ยมนะครับบูชา259บาทนะครับ
เสือราคา 888บาท
เป็น
พานทอง888บาท
และเสือที่เป็นใจไม่
กระจกแปดเหลี่ยมราคา259บาทนะครับสามารถสั่งจอง แอดไลน์ @mu88 เข้ามาได้นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่ากระจกแปดเหลี่ยมนี่เป็นสินค้าที่คนสั่งเยอะมากๆครับผม
ทำต่อตั้งแต่เป็นของ นะครับ เสือ
มาล่ะ
1999พูดไปก่อนที่สั่ง
คุณอูถูกต้องค่ะลูกค้า
ม้าหนึ่งราคา 1,999 บาทครับ
ไม่ได้ชงแต่ต้องให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุต่างๆนะแล้วก็ให้ระวังเรื่อง
88 หมดเลย ใช่ 88หมด
เสือหาบเงินหาบทองนะครับ
ชงแต่เสริมได้นะเสริมได้แต่ระวังอุบัติเหตุมาแรงมากนะครับให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุ
ราคา 888 บาทครับ เสือหาบเงินหาบทองนี้เหมาะสำหรับคนปีเสือมากๆครับใช้สำหรับแก้ฮวงจุ้ยสำหรับคนชงปีเสือครับผม
ปีวอกชงมาแรงครับปีวอกเนี่ยชงแล้วต้องดูนะครับ นะมียันให้เสือครับไม่ว่าจะเป็นเสือ
นะครับ ไว้เสริมพลังคนปีเสือครับเพราะว่าปีเสือนี้เป็นการชงตัวเองครับ
ไปลูกค้า มันจะช่วยไปสร้างให้ปีเสือให้เสือใครที่สนใจแอดเราจะเตรียมดีกับแผลนะคะ
นะครับ ใครที่อยากดู ปีชงนะครับ ของแก้ปีชง ปีชงจะเจอปัญหาอะไรสามารถดูได้ใน Facebook นะครับที่ริวจิตสัมผัสครับผม EP ล่าสุดเลยครับ
ปัญหานะคะ
ดูได้ที่เรื่องนี้ริวต้องดู
ที่เกิด
กระจกแปดเหลี่ยมนะครับต้องเปลี่ยนทุกปีนะครับ
เสียป่ะ
เพราะว่ากระจกแปดเหลี่ยมจะรับพลังงานลบไว้นะครับต้องเปลี่ยนทุกปี ทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่เก็บพลังงานลบไว้ทิ้งไปแล้วก็ซื้ออันใหม่มาแขวนนะครับ
สนใจเสีย
เน็ตเป็นไร
ปีชงนะคะปีวอก
ยืด
ปีที่จะปีขึ้นไปจะเหมาะกับเสือมากเสริมแก้ปีชงได้ดีมาก หรือท่านใดไม่สนใจ ท่านใดไม่สนใจนะคะก็ add ไลน์ไปได้เลยค่ะ
ปีชงปีเนี้ย
ปี
ปี
ชวดปี
ปี ก็คือลูกท้อ ลูกท้อคือปีวอก
คือลูกค้าถามว่าของปีชง ต้องทิ้งไหมซื้อใหม่
ใช่ก็เนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่ปีละครั้งเพราะมันไม่เหมือนกัน
ปีชงนะคะ
หรือไม่ก็เข้าไปโยนกลับแบบว่าสามารถ add ไลน์เข้ามาถามที่ริวได้เลย แอดมินจะเป็นคนตอบให้
ของปีชงปีที่แล้วต้องทำอย่างไรครับ สามารถทิ้งได้เลยครับเพราะว่าของปีชงอ่ะต้องแก้ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกปีนะครับเพราะว่าทุกปีอ่ะไม่เหมือนกันนะครับต้องเปลี่ยนใหม่ทุกปีครับผมสามารถ add ไลน์ @mu88 เข้ามาสอบถามแอดมินได้นะครับว่าควรทิ้งไหมหรือว่าควรเปลี่ยนเป็นอันไหนอะไรครับปีนี้อะไรเสริมพลังมาแรงครับผม
จะต้องไม่เป็นตามข้าวจะต้อง
กระจกแปดเหลี่ยมควรเปลี่ยนตอนไหนของปี65
ก่อนตรุษจีนก่อนตรุษจีน
กระจกแปดเหลี่ยมถ้าสั่งอันใหม่มาแล้วควรเปลี่ยนช่วงไหนของปี65แนะนำให้เปลี่ยนก่อนตรุษจีนนะครับกระจกแปดเหลี่ยมครับผมเปลี่ยนก่อนตรุษจีนครับผมนะครับสามารถ add ไลน์เข้ามาสั่งจองได้นะครับเดี๋ยวจะหมดก่อนนะครับ @mu88 ครับหรือว่าทัก Facebook นะครับที่ริวจิตสัมผัสมาได้เลยครับมีแอดมินคอยตอบครับผม วิหารอยู่ที่ไหนครับวิหารอยู่ที่บางบัวทองครับผมนนทบุรีครับสามารถปักหมุดที่ Google Map แล้วก็ ขับรถตามมาได้เลยครับผม ของปีชงปีวอกนะครับของปีชงปีวอกแนะนำลูกท้อครับผม นะครับ ลูกท้อครับผม สามารถทักเข้ามาจองหรือว่าสอบถามแอดมินได้นะครับ ลูกท้อนะครับต้องสั่งจองนะครับตอนนี้ยังไม่มีครับผม
เสริมปีชงนะ เนี่ย
อยากได้ของปีชงต้องทำอย่างไรคะทักแอดมินเข้ามาได้เลยครับ @mu88 ครับผม
เปิดที่นะครับโดยพี่ริวคนเดียวนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับอัญเชิญเบิกเนตรสินค้านะครับที่เหลืออยู่เนี่ยในการ
ใช่ครับกระจกแปดเหลี่ยมของเข้าประมาณ20วันครับประมาณนั้นครับ1อาทิตย์ถึง20วันครับผม
MU88 เลยค่ะ ไม่เหลือแล้วใช่ไหมคะ
กระจกแปดเหลี่ยมแผ่นเล็กกับท่านเลย
อันเล็กได้กระจกแปดเหลี่ยมตู้กระจกแปดเหลี่ยมอะแขวนอันเล็กได้แต่ถ้าเป็นกระจกแปดเหลี่ยมอันใหญ่ไม่ได้
ปีชงสินค้านะครับแล้วก็ โดยคุณ
สั่งแบบแขวนในรถต้องทำแบบไหนล่ะคะกระจกแปดเหลี่ยมสามารถทักแอดมินเข้ามาสอบถามได้นะครับมีแบบเล็กนะครับกระจกแปดเหลี่ยมแบบเล็กที่แขวนในรถอยู่นะครับ
การเบิกเนตรสินค้าใช่ไหมครับคือการแบบว่าให้ท่านกวนอูเนี่ยมาเจิมสินค้าเพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยเสริมความเป็นสิริมงคลนะ
สวัสดีคนดู237คนนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับนี่เป็นพิธีเบิกเนตรนะครับสินค้าฮวงจุ้ยปีชงนะครับโดยคุณริวจิตสัมผัสนะผมอัญเชิญญาณท่านกวนอูนะครับมาประทับมาเสริมพลังให้กับสินค้าฮวงจุ้ยนะครับ ก่อนส่งมือให้คนที่สั่งสินค้าฮวงจุ้ยเมื่อวานนะครับ ไปนะครับ เนี่ยครับโดยคุณริวจิตสัมผัสเลยครับ
มาเลเซีย แนะนำนะครับโดย
ค้าขายอยากขายดีทำยังไงบ้างคะ ทักแอดมินไปได้เลยนะครับ แล้วบางอย่างผมก็ไม่รู้อะครับ ก็คือแอดมินเขาจะรู้เยอะกว่าผมนะครับปีวอกปีชงปี65ปีวอกนะครับแนะนำลูกท้อนะครับลูกท้อนะครับลูกท้อ นะครับเสริมในด้านอายุครับนะครับ
คนเดียวเท่านั้น
ใครที่ดู EP นะครับปีชงใน YouTube ช่องพี่ริวแล้วบ้างครับนะครับพี่ริวก็จะพูดถึงปีชงปีวอกนะครับปีชงปีวอกเนี่ยชง 100% ครับผมนะครับท่านที่เกิดปีวอกนะครับก็ระมัดระวังนะครับเรื่องอุบัติเหตุนะครับแล้วก็โรคหรือว่าอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นที่บริเวณหัวนะครับใน EP นั้นนะครับที่ริวได้พูดไว้นะครับก็สามารถดู EP เต็มนะครับได้ใน Facebook นะครับช่องริวจิตสัมผัส Channel ครับผมสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็มีของแก้ปีชงต่างๆนะครับที่ริวก็พูดไว้ในคลิปนั้นนะครับ
เจ้ากวนอูบัดนี้ข้าพเจ้าได้ทำการเจิมรูปปั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอขอขอ
ลำดับต่อจากนี้ไปขอทำการเผายันเพื่อเป็นสิริมงคลแก่สาธุชนทั้งหลาย
ครับ เราต้องการ เรา ต้อง
ขอให้สิ่งของเสริมฮวงจุ้ยที่ดีเบื้องหน้านี้
เหรียญเจ้าพ่อเสือนะครับพี่ริวกระซิบมาว่า
ที่สาธุชนได้รับ
จะแจกให้หลังตรุษจีนนะครับ
จงเสริมวาสนาให้สาธุชนทั้งหลาย
ต้อง อดใจรอนะครับ
ปกป้องปัดเป่าเพศภัยในปี 2565 หนุนส่งดวงชะตาให้สาธุชนมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยเดชะอำนาจพระบารมีท่านเทพเจ้ากวนอูได้โปรดอำนวยอวยพร
เหรียญเจ้าพ่อเสือนะครับ พี่ริวจะแจกหลังตรุษจีนนะครับ เนี่ยขอกระซิบนิดนึง
ปีชงนะครับเป็นเหรียญเศรษฐีปีนะครับ เหรียญ นะครับ ครอบเสือนะครับเหรียญนะครับปีเสียมากหลังจาก
ขอนมัสการเทพเจ้ากวนอูแห่งจักรวรรดิพระจำลอง
คุณสศิยารินนะครับ บอกว่าบูชาปี่เซียะเงินเข้ามาตลอดเลยค่ะเฮงๆจริงค่ะขอบคุณมากๆครับ
คุณดีใจมากเลยนะครับจะเป็นเศรษฐีแล้วนะครับ
คุณพาขวัญแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับ ขอบคุณคนที่ส่งดาวครับทั้งหมด440ดวงนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
จาก
นะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่ส่งดาวสนับสนุนนะครับให้กับเพจพี่ริวนะครับ
ครับถ่ายรูปส่งพร้อมดาวเลยครับคุณเศรษฐีแรกดีใจส่งเลยทุกคนครับ กด
กระจกแปดเหลี่ยมนะครับสามารถสั่งจองนะครับแอดไลน์
ถ้าใครอยากได้เหรียญ
@mu88 เข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็
รูป
ทักเพจพี่ริวมาได้เลยนะครับมีแอดมินคอยตอบครับผม
ส่วนแจ้งเตือนครับก็อนุญาตจำหน่ายให้แล้วถ้าคุณริวนะครับจะไม่ปล่อยไปโดยที่ไม่ทำพิธีโดยคุณริวเท่านั้นนะครับจะไม่ปล่อยไป จะไม่ปล่อยไป
กระจกแปดเหลี่ยมเป็นสินค้า ที่คนถามเยอะมากๆเลยครับต้องสั่งจองนะครับ รีบสั่งจองนะ
เดินทาง
ปีกุลนะครับปีกุลใน EP นะครับใน EP ที่พี่ริวพูดใน Facebook ไม่ใช่สิใน YouTube อะครับใน EP ปีชงอะพี่ริวแนะนำให้ใส่เหรียญปีเสียครับผมสำหรับปีกุลนะ นะครับ
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
สามารถแอดไลน์เข้ามาถามได้นะครับ
บอกว่าปีมะเมียไม่ชงค่ะปีมะเมียไม่ชงค่ะปีมะเมียไม่ชงนะคะปีมะเมียถ้าอยากได้สิ่งที่บูชาจะเป็นกระถางยี่กี่เป็นกระท้อนยี่กี่นะคะสีเขียวหยกที่คุณริวได้ให้ดูเมื่อวานนี้ใครที่สนใจสามารถสั่งจองได้เลยนะคะสามารถสั่งจองได้เลย
กระจกแปดเหลี่ยมนะครับเป็นสินค้าฮวงจุ้ยไว้ปรับบ้านปรับสถานที่นะครับ
สามารถได้ตามนี้เลยค่ะสามารถได้ตามนี้เลยเหรียญปีเสียที่คุณริวให้
ทุกปีนักกษัตริย์สามารถใช้ได้ครับผมนะครับไม่ได้ใช้ได้เฉพาะปีชงนะ
เหรียญ เสีย ที่เหลือจำนวน ต้องการ
กระจกแปดเหลี่ยมใช้ได้ทุกปีนักกษัตริย์ครับเพราะว่าเป็น
ได้ยันปีเสียไปเลยค่ะ
ของฮวงจุ้ยที่ไว้ปรั
ใครที่ค้าขายเจ็บ ปีชงปีหน้า
บสถานที่ปรับบ้านแขวนไว้กับบ้านนะครับ
ใคร ได้เหรียญปีเสียได้เลย
ปรับทางสามแพร่งสะท้อนสิ่งไม่ดีต่างๆออกไปนะครับสามารถใช้ได้กับทุกปีนักกษัตริย์นะครับสำหรับกระจกแปดเหลี่ยม
ก็ จะส่งถึงที่และปีชงต่างๆ สินค้าก็แตกต่างกันไปนะคะ คุณริวก็จะแนะนำบูชาราคาบูชาเท่าไหร่คะเหรียญปี่เซียะราคาบูชาอยู่ที่ 888 บาท ถ้าใครสนใจ add ไลน์ไปเลยค่ะ add ไลน์เลยค่ะ ปี่เซียะนะคะ
ปีเสียตั้งโต๊ะมีนะครับสามารถ
เพื่อเพื่อให้ความติดตามความเชื่อโบราณที่เรียบร้อย
ตั้งตัวปี เซีย
add ไลน์เข้ามาถามได้นะครับปีเสียตั้งโต๊ะมีนะครับ
แล้ว ขอคำทานสวรรค์ ที่มีชื่อว่าดาวเรือง
แยกปีชงนะคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะเหรียญไม่ต้องกังวลใจนะ
ขอให้สาธุชนที่ได้รับหนังสือเงินทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาธุรกิจการค้าย่ำย
บอกเลยว่าไม่ต้อง ที่เรารู้ว่านะคะปีแรกเนี่ยความ ปกติเนี่ยปีชงเนี่ยปีแรกจะเป็นชงแล้วก็อาจจะโดนแบบความใจร้อนในการแต่เราตั้งใจเลยเนี่ยความใจร้อนความที่อยากใช้หนี้อยากบ้านเราต้องแยกแยะอย่างชัดเจนแน่นอนแล้วก็เราจะไม่เคยขายด้วยเป็นการเลย
ี
นะคะ ท่านลูกค้าเสริมลูกค้านะคะไว้ในบ้านได้เลยหรือสนใจเหรียญปี่เซียะนะคะ
สวัสดีคนดู
สนใจเหรียญปี่เซียะสามารถ
214 คนนะครับ
add ไลน์ไปได้เลย @mu88 นะคะซึ่งสินค้าของเราเนี่ยจะทำพิธีเบิกเนตรสินค้าโดยคุณ
คนที่ดูอยู่นะครับ
เราเลยนะคะ
สามารถเข้าไปกดไลค์นะครับเพจสินค้าฮวงจุ้ย
เข้ามาแล้วสามารถ
ทุกมุมโลก
ได้
168 ได้นะครับ
เพราะตอนนี้คุณริวกำลังเดินแล้วก็เสริม
อันนี้เป็นเพจนะครับสินค้าฮวงจุ้ยโดยพี่ริวเลย
นะคะปีชงดาวเรืองนะคะ
นะครับ
ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรือง
สามารถไปกดไลค์ไว้ได้นะครับจะมีอัปเดตสินค้าฮวงจุ้ยต่างๆนะครับ
นะคะรุ่งเรืองและก็ปีชงปีชงนะคะเหรียญปีชงนะคะเป็น
ที่เข้ามาที่ทำพิธีโดยพี่ริวนะครับ
แต่ปีชงไม่มี
เอาเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ
ก็จะเสริมสินค้าของเรา
กดติดตามไว้เลยนะครับ
ให้นะคะยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นนะคะ
เพจนะครับที่ปักหมุดอยู่ตรงนี้นะครับ ปีมะเสงสั่งมังเต่ามังกรไปแล้วขอบคุณมากๆครับ
ปีมะเสงอย่างที่น้องบอกนะคะเมื่อกี้ว่าต้องเสริมปีชงด้วยเต่ามังกรเหลียวหลังนะคะเต่ามังกรเหลียวหลังนะคะปีมะเสงบอกเลยว่าเต่ามังกรของเราตอนนี้โด่งดังมากใครที่สนใจเนี่ยสามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะคะ @mu88
ท่านกวนอูราคาเท่าไหร่ครับ
ปีมะเสง
ท่านกวนอูมีหลายปางมีหลายองค์มีหลายขนาดนะครับสามารถ
เลยปีมะเสงเนี่ย ลูกค้าต้อง ระวังนะคะปีชง
add ไลน์เข้ามาถามได้นะครับมีตั้งแต่
ปีชงบอกเลยว่า เรากังวลมาก
เป็นจี้
อยากรู้ไม่ต้องระวังตัวหรือว่าอะไร
หรือเป็นขนาด ตั้งหน้ารถหรือเป็นขนาดตั้งบูชาองค์ใหญ่เลยก็มีนะครับสามารถ
ให้ระวัง เสริม
add ไลน์เข้ามาถามได้ครับว่า
เนี่ยเป็นการเสริมปีชง
ต้องการแบบไหนตั้งที่ไหนนะครับ
ให้ดีขึ้นให้ดีขึ้นโดยสามารถ add ไลน์ไปได้เลยค่ะ @mu88 คือ
อยากได้กระจกแปดเหลี่ยมกับเสือค่ะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @mu88 ครับผม
ที่เราจะ มี
นะครับกดก็เข้าไปที่ไลน์นะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับเพิ่มเพื่อนโดย
และ
ID Line นะครับ
แต่ ปีชง
แอด
ปีชงอาจจะ
มีตัวแอดนะครับแอดตัว
หรือว่า
M ตัว U แล้วก็ 88ครับผมนะครับ
อยู่ ต้องให้ระวังว่าเรื่อง
รูปโปรไฟล์นะครับก็จะเป็นเหมือนเพจสินค้าฮวงจุ้ยทั่วทุกมุมโลกนะครับ
ระวัง
ที่ปักอยู่ที่ปักหมุดอยู่ตรงนี้ครับรูปโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แยก ได้ สามารถ add ไลน์ไปได้เลยค่ะ
สามารถเข้าไปถามได้เลยครับ
เป็น
ตรงนั้นพระเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่659
ราคา
บัดนี้พิธีได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอกราบสักการะท่านสักการะพระองค์จองหมายเทพาเพื่อจะทราบพระบารมีพระเทพเจ้ากวนอูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดอวยพร
เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะครับ ราคาบูชา 659 บาทครับ
น้อมส่งเสด็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
เสริมปีเอียะแปลว่าอะไรครับบอกเลยว่าสำหรับเสริมปีชงหรือทำให้ของในก็คือทำให้ท่านกวนอูหรือเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะครับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะที่นะครับไฉนะครับไฉสิงนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่สามารถเกี่ยวกับเหรียญทองนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับบอกเลยว่าจะเสริมทำให้ท่านเจริญขึ้นในเรื่องของการโชคนะครับนะครับเสริมปีชงนะครับเสริมปีชงนะครับ
สำหรับท่านกวนอูนะครับปางนั่งบัลลังก์ปางนี้นะครับ มีคนจองเรียบร้อยแล้วครับ นะครับสององค์ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับมีคนจองเรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะครับเข้าไปสั่งจองได้นะครับ
ครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ในขณะนี้นะครับ ของเสริมฮวงจุ้ยเป็นตามความเชื่อของคนจีนนะครับผมพี่ลิวนั้นก็ได้ค้นคว้าตามความเชื่อของคนจีนในเรื่องของปีชงในปีนักษัตริย์นะครับที่จะเกิดขึ้นในปี 2565 และได้จัดเตรียมวัตถุมงคลตามความเชื่อที่ใช้เสริมฮวงจุ้ยในบ้านเรือนคนจีนจะมีความเชื่อ1ปีจะเปลี่ยน1ครั้งนะครับผมโยนของเก่าทิ้งนั่นหมายความว่าอะไรครับอะไรที่เป็นของเสริมฮวงจุ้ยต่างๆเขารับทั้งดีและไม่ดีให้เขารับออกไปแล้วก็นำไปทิ้งนั่นเองนะครับผมว่านั่นใน1ปีจะเปลี่ยน1ครั้งนะก็ถือว่าขอให้คนที่ได้ไปจงมีแต่ความสิริมงคลนี่คือของเสริมสำหรับปีชงใน12นักษัตริย์ในปี 2565 ครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะ พี่ริวยังมีของขวัญมอบให้กับทุกท่านนะครับผมอันนี้ฟรีนะฮะก็คือใครที่เดินทางไปกราบไหว้วิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับไปไหว้สวดมนต์ข้ามปีที่วิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับผมก็จะได้รับเหรียญปีชงนะเจ้าพ่อเสือนะครับผมถ้าเสร็จทันนะครับจะได้รับเหรียญเจ้าพ่อเสือพร้อมยันฟรีไม่คิดเงินนะครับแล้วก็จะเริ่มแก้ปีชงกันวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับใครที่เดินทางมาแก้บนที่วิหารอริยเจ้ากวนอูหรือแก้ชงก็ตามจะได้รับเหรียญเป็นที่ระลึกและในวันตรุษจีนนะครับผมจะมีพิธียืมเงินเทพเจ้ากวนอูนะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นรอติดตามฟังข่าวแล้วกันนะครับ1ปีมี1ครั้งครับโอกาสที่ทุกท่านนั้นจะได้มาขอพรนะครับเอาธนบัตรท่านกวนอูไปเสริมสิริมงคลในการค้าขายนั่นเองนะฮะก็ขอให้ทุกท่านที่สั่งจองแล้วจงมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับอนุโมทนาครับ
คร
ครับผม
ครับผม
โอเค สำหรับท่านที่ถามว่าราคาปี่เซียะนะคะราคาปี่เซียะเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
สำหรับ คำถามของทุกคนนะครับสามารถ add
อยู่ที่ 888 บาทท่านไปได้เลยค่ะ
เปิดถุงนี้
ไลน์เข้ามาถามได้นะครับ
ไปได้เลยค่ะ
แล้วก็
@mu88 หรือไม่ก็ทักเพจ
มี 188 สินค้าของเราเหลือจำนวนจำกัด
Facebook เข้ามาสอบถามได้นะครับ
และสามารถจองที่ไหนที่หาเจ้ากวนอูอยู่ที่บางบัวทอง
นะครับส่วนคำถามที่ว่า ปีวอกชงไหมสามารถเข้าไปดูใน
search ไปได้เลยค่ะบอกเลยว่าเข้าง่ายมากและจะเห็นพระกวนอูอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นองค์ที่สวยสีทองสง่ามากนะคะ
Facebook นะครับเอ้ยไม่ใช่ YouTube นะครับช่อง ริวจิตสัมผัส Channel นะครับที่ริวทำคลิปไว้อยู่นะครับปีชง4 ปีนะครับสามารถเข้าไปดูได้
ใครที่สนใจสามารถเข้าไปกราบไหว้หรือซื้อ ต่างๆได้เลยค่ะ
วันนี้พิธีเบิกเนตรก็จบแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณดาวนะครับ 400 นะครับ
และราคาเหรียญปี่เซียะนะคะ น่าจะย้ายคนอยู่ที่ราคา 888 บาทท่านใดที่สอบถามว่าเมื่อกี้ริวขออนุญาตเสริมปีชงต่างๆทำพิธีนะคะเบิกเนตรโดยริวจิตสัมผัสสามารถแอดไลน์
กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับกด